เก็บเลยนะครับ กระเจียวแดงครับ ต้นฝน วันนี้ก็มาเก็บดอกกระเจียวคือเก่า
โอ้ย หัก โอ้ย หากิน ปุ่นดอก
สวัสดีครับผม มื้อนี้นะครับ หาเก็บดอกกระเจียวแดงครับ นะครับ ป่าฮกคือเก่าครับ นะครับ แดงจึ้งเคืองอยู่พุ่นนะครับ นะ เนี่ย คน
โอ้ ดินแข็งตัวนี้
พอได้ป่นครับ นี่ครับ คุณบ่ นี่ครับ เนี่ย พี่สองดอกเลยพี่ นี่ครับ สองดอกเลยเนี่ย มึงเนี่ยพุ่นน่ะ ว้าย เป็นหมู่อยู่นี่ แดงเบิดเลย
สวย
นี่เด้อครับผม เป็นป่าชุมชนครับ เป็นดอนน้อยๆ ครับผม ไปมาหากินก็ได้ครับ เห็ดก็เกิดนำเด้อครับนี่ ผักตูบหมูบก็เกิดครับ คันมี นี่ครับ ดอกหนึ่งครับ กระเจียวแดงสวยๆ ครับ นี่ครับ นี่ครับ ดึงย่าย ดึง ดึง นี่แหละครับผม เกิดดอนเดียวหน่อยๆ ครับ ได้ซ้ำนี่แหละครับผม เมืองฮกคัก คลิปนี้ก็จบซ้ำนี่นะครับผม สวัสดีครับ กระเจียวแดงไปป่น